ค่ะท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือต้นพริกของป้าแม้งนะคะ ต้นพริกจินดานะคะ ดูสิ ดู เขาเป็นโรคนะคะ เขาเป็นโรคค่ะ ดู ดกแต่ก็เป็นโรคค่ะ ดูสิ ป้าแม้งก็ดูคลิปเพื่อนๆใน YouTube นะคะ ป้าแม้งก็คิดว่าเดี๋ยวจะเด็ดเขาทิ้งออกไปนะคะ แล้วก็จะ ลองทำตามสูตรของเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ใน YouTube ที่แนะนำนะคะทำไว้นะคะ ป้าแม้งจะลองดู เพราะว่าป้าแม้งไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เพราะว่าป้าแม้งเป็นภูมิแพ้ ก็เลยจะลองทำ ตามสูตรของเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ใน YouTube ค่ะ ที่แนะนำนะคะหลายท่านอยู่นะคะ ดูเสียดายเนาะเสียดาย ดูเขาเน่าเสียเป็นโรค ป้าแมงว่าจะ เดี๋ยวป้าแมงจะเด็ดนะคะ เด็ดเอาไปทิ้ง ไกลจากต้นของเขานะคะ แล้วก็จะลอง ปรุงนะคะ ปรุงยาฆ่าแมลงที่ทำจาก ที่ ไม่ใช้สารเคมีนะคะ มารดนะคะ แล้วก็มาฉีด จะลองทำตามสูตรของเพื่อนๆดูที่แนะนำนะคะ ดูสิ น่าเสียดายนะไม่ได้กินเลย พริกจินดาค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ป้าแมงก็มารีวิว พริกที่มัน เน่าเสียนะคะ นอกจากเกิดเชื้อโรคเชื้อราเนาะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้ชมนะคะว่าหลังจากที่ป้าแมง ทำ ยาฆ่าเชื้อ โรค ให้กับต้นพริกแล้วหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวป้าแมงจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ เห็นไหมคะพริก ดูสิ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ น่าเสียดาย ป้าแมงต้องเด็ดออกหมดเลยเนี่ย ต้องเด็ดออกหมด ดู